ออกแล้วออกแล้วดึงออกลูกดึงขามันออกให้มันแล้ว ดึงขาดึงขาโอ้ยตลอดปลอดภัยได้อลูก
ปลอดภัยเลยลูกเด้อ
จกปากลูกจกปากจกปากบ่ได้ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สบายดีฟาร์มสิพามาเบิ่งงัวคลอดลูกเด้อจ้ะเด้อนางน้ำเงินนี่ล่ะนางท้องแรก
ออกมาลูกออกมาออกมาออกมาอีแม่
ก็สิคลอด ลูกกำลังคลอดเด้อค่ะเด้อกำลัง
ออกมาออกมาอีแม่ออกมา
ขาหน้ากำลังออกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ออกมาลูกออกมาออกง่ายๆเด้อลูกเด้อ
ฝากติดตาม ก็กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อ
ยกหางเด้อพี่น้อง แกสิน้ำค่ำแตกก่อนสิคลอดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใจดีๆลูกใจดีๆ
พ่อบ้านโทรหา15 นาทีก่อนแล้วก็คือผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ใจดี
ก็สิเริ่มคลอดพี่น้อง
ใจดีใจดี
ให้สังเกต
แล้วพ่อนี่คุ้มทั้งหนาไว้ได้หาม
สังเกตงัวสิออกลูกมันสิยกหางตลอดเวลาเด้อพี่น้อง เขาก็สิยกหางห้วนหน้าห้วนหลังห้วนหน้าห้วนหลัง หลังจากน้ำค่ำแตกเนาะค่ะเนาะ เขาก็รอเบิ่งต่อไปเด้อค่ะเด้อสังเกตเขาเขาสิลักออก แล้วก็ธรรมดางัวคลอดลูกเนาะพี่น้องขาหน้าเขาก็สิโผล่ออกมาก่อนจ้ะ ขาหน้าสองขาก็สิโผล่ออกมาก่อน แล้วก็สิมี หน้าเขาเนาะมีจมูกออกมาพี่น้อง ถ้าจมูกออกมานี่ ให้หัวเขาออกมาแล้วพยายามเอาผ้าเช็ดเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้ปลอดภัย ล้วงปากล้วงคอแกะออกเอาผ้าเตรียมผ้าไว้เด้อค่ะพี่น้อง เตรียมผ้าเตรียมฟางปู ไว้ เวลางัวคลอดสิได้ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ
เบ่งออกเบ่งออกขาหน้าออกแล้ว
งอนละ
ขาหน้าออกแล้วพี่น้องขาหน้าออกแล้ว
งัวนางนี่ก็สิเป็นงัวท้องแรกเด้อพี่น้อง แกยังบ่เคยคลอดลูกแต่ว่าก็เบิ่งเป็นตาคลอดง่ายอยู่จ้ะ แกก็สิเก็บท้องห้วนหน้าห้วนหลังห้วนหลังห้วนหน้าไปละพี่น้อง เฮาก็พยายามเอาเสือก
เริ่มหวน
ใหญ่ มาขึงไว้ในเด้อค่ะถ้าคอกเฮาแคบ
เริ่มเบ่งแล้วพี่น้องเด้อ
แล้วก็สิบ่ได้เป็นอันตรายกับงัว ใหญ่และงัวน้อยล่ะพี่น้องบางทีคลอดออกมาก็เหยียบหางเจ้าของ
สินอนนั่นแล้ว
เบิ่งตาม
มันสินอนได้บ่ล่ะนี่มันคาเสียก
อาการเนาะค่ะเนาะ
นอนไปลูก นอนนอนจะไปออกไง
นี่ล่ะพ่ออีเนี่ยพ่อซุ่มเนี่ย
ก็เลยเอา
โอ้เห็นดังแล้วเห็นดังแล้ว
มันกระดังออกมา
เบียงลูกเบียง เบียง
ไปใส่วูบบักหนึ่ง ว่าเห็นว่ามันตายแล้ว
เบียงเด้อ
เด้อปู่ย่าเอ้ยให้ลูกให้หลานออกดีๆบอกลุงบอกปิดเด้อ
สิจังสิจัง
คือลิ้นออกมาจังสันเนาะบัดนี้
สิจังสิจังสิจัง
ถูกแล้วแบบนั้นแหละ
เออตกใจเด้มีลิ้นออกมา
แม่แม่
แต่มันดิ้นอยู่เห็นบ่ ป๊าดอายห่วยห่วยมันหนาวหลาย
คันดังออกมาจากหน่อยไปเสียดดังแล้วเด้อหำ เพราะว่ามันมีลิ้นออกมา
หางปู่ย่าเอ้ยลูกหลานออกง่ายๆ
คันเฮาไปใกล้มันสิลุก
ใช่ออกมานะครับฟัง
ออกมาออกมาลูกออกมา ไปแลบลิ้นไหมล่ะบ่เป็นท่าปานใดเด้แลบลิ้น
มันจะรู้อย่าเปลี่ยนให้มันออกมาเครื่องโต
มันเป็นอีหยังมันสิยากเด้คันบ่เช็ดดัง เช็ดดังมันโลดนั่นน่ะลูกมันก็บ่เป็นหยังแล้วเช็ดดังให้ลูกมัน ไอ้ซอยชีวิตมัน
จกปากจกปากจกปาก
จกปากจกดังมันออก
คิดว่าให้ติดเครื่องวะเนี่ย
จกลูกจกจกปากมัน จกปากซอยมัน ให้มันหายใจ มันยังลูกหลอดมันอันตราย
งามหลาย
มันคือบ่ดิ้น
ดิ้นดิ้นดิ้น
จกจกจกลูกจก
ปากมันปากตกดัง
นี่มันหายใจ
ออกแล้วออกแล้วดึงออกลูกดึงขามันออกให้มันแล้ว ดึงขาดึงขาโอ้ยตลอดปลอดภัยได้อลูก จกปากลูกจกปากจกปากบ่ได้
เดี๋ยวพอเปลี่ยน
แกบ่เปลี่ยนก็บ่แกล่ะจับไว้เด้อตัว
เดี๋ยวลากไปหาเดี๋ยวลากไปหาอ่ะเนี่ยมันสะอาดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันไปเนี่ย
โอ้ยอย่าดึงขาเลย
อย่าดึงขา
ขามันสิหลุดเด้
ขาขาขา
เอาแล้วเนี่ย
ไอ้เหยียบหางลูกเด้อ
เอาปั่นบักโซกเลยนี่ก็ได้
งามกว่าหลาย
งามกว่า
โอ้ยเหยียบหางลูกซะเนาะ
หางอยู่ใส่มันโคตรเข้าไปอยู่
เจ้
พอเข้าไปอยู่ แม่ฮัดข้อ
คลอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า KF68 เด้อพี่น้องเด้อดีใจน้ำผู้ขาเด้อพี่น้องดีใจน้ำแน่จ้า
มันเรียก
สบายดีฟาร์มได้ลูกแม่เรียกเด้อค่ะเด้อ KF68 แดงเป็นตะนายค่ะพี่น้องเป็นตะผสมอยู่จ้า KF68 เนี่ยเบิ่งดูสิลูกเราพี่น้องหัวตะคอดได้10 นาทีพี่น้องเอ้ยสิลูกแล้วสิลูกแล้ว
เจ้ากาเหล็ก
โอ้ยนายเหียนคือบักสวกแล้ว
กาเลต KF68 มาแล้วจ้า
นายเหียนนายเหียน
290 วันจ้า
นายเหียน
พี่น้อง 290 มื้อเด้อค่ะเด้อ 285 วัน
ว่าน่ะว่าดมแม่แล้วว่ะ
ครบหมอนัด มื้อนี้วันที่ 21 ธันวาคม 66 คลอดเรียบร้อยพี่น้องคลอดเรียบร้อยจ้าได้
จักดมแม่แล้วเนี่ย
อีคุ้มสะเวงกันแล้วบ้าน
โตเมียจาก KF68 แดงเป็นตานายพี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจหัดย่างพี่น้องกินนมเราก็หัดยืนหัดย่าง กันน่านหัดยืนน่านหัดย่างเขาก็น่านแข็งพี่น้อง
มันสิขี้ข้าน ย่างย่าง
ไปย่างไปกินนมแม่ไปบัดนี้ไปย่างย่างไปกินนมแม่เด้อ
ไป
ไปกินนมแม่ไปย่างหัดย่างมันจังสิแข็งลูกเออค่อยไปเออค่อยไปเออค่อยไป บ่นั่งบ่นั่ง
ยังหัวด่วนเนี่ย
ไปย่างลูกย่างคนเก่ง ไปกินนมเด้อ
นะ
ไปย่างย่างย่างไปกินนมเร็ว
เดินหน้าสองถอยหลังสามเอา
เออไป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 
เอา
เอาไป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 เอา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  เอาเอาไปไปไป
เอาพงพกหนึ่งก็สิออกแล้ว
ลูกก็สิออกพ่อลูก
ลกก็ออกก็ลก
งามแข็งแรงแล้วสิลูกแล้วบัดนี้
เลี้ยมันเลี้ย
ที่ให้ลูกกินนมเด้อค่ะพี่น้อง เอาเสือกขาวมัดขาไว้เด้อค่ะ ป้องกันบ่ให้เขาเตะเฮา
โอ้ยเก่งหลาย
แล้วก็เอาฟางก้อนมาวาง
โอ้ยพอทาง เอ้ย
เอาฟางก้อนมาวางแล้วก็ให้เขาดูดนมเด้อค่ะ
ไปเนี้ย ใหญ่มาตัว
ให้ดูดนมภายใน40 นาทีเด้อพี่น้อง ภายใน40 นาทีต้องให้ได้ให้เขากินนมนะคะ พี่น้องค่ะ
มานี่มาลูกมา
ถ้าสันงัวสิ หนาวสั่นเด้อค่ะเด้อคันเฮาบ่ได้ให้กินนม ต้องให้เขากินนมภายใน40 นาทีเด้อค่ะเด้อ
ถือว่าถือว่า
ผูกส้นขาไว้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาก้อนฟางมาผาดให้งัวน้อยเด้อค่ะ เขายังบ่ทันได้แข็ง ก้อนฟางเฮามี
เสร็จแล้วขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆเนาะค่ะเนาะ
มาผาดให้เขานอนแบบนี้พี่น้องแล้วให้ดูดนมตัวแม่
ลูกก็สิท่าออกเด้อจ้ะเด้อ
เฮาสิบ่ต้องได้มาดึงเขาเพราะว่า
ขอบคุณรับที่รับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่ง
เขาสิยังอ่อนแออยู่แต่ว่าเฮาอยากให้เขากินนมเขาสิได้แข็งแรงไวๆเด้อค่ะเด้อ
เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เอาก้อนฟางมาผาดโตงัวไว้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอหลายๆลอกลูกคอดกะทิสวัสดีฟาร์มกะทิรอไปนะค่ะเด้อ